เอ่อทางนักศึกษากปลกปลส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นจะมีอยู่เกือบทุกเครือข่ายทุกสาขา ซึ่งสามารถที่จะ นำสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดนะครับ เราเองก็คงจะพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียข้อจำกัดของกระบวนการผลิตเกษตรองค์ความรู้ แล้วก็การกระบวนการสู่ตลาด ซึ่งนักนักศึกษากปลก็จะมีเครือข่าย มีองค์กรมีครอบคลุมอยู่แล้ว ความร่วมมือนี้ก็จะทำให้เป็นการเพิ่ม คุณภาพของสินค้าเราให้ดีขึ้น การทำตั้งแต่คุณภาพของสินค้าแพคเกจจิ้งนะครับ องค์ความรู้ในเรื่องของการผลิตสินค้า แล้วก็ช่องทางการตลาด ครับ ส่วนช่องทางการตลาดเนี่ยวันนี้ มันก็เป็นแบบแพลตฟอร์มกับ non-platform ก็คือ ของที่ออนไลน์กับไม่ออนไลน์ ซึ่งมันก็เป็นลูกผสมผสาน เอ่อหลายคนที่ไม่ปรับตัว จริงๆแล้วต้องบอกว่า สินค้าออนไลน์วันนี้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกปี ถ้าเราดูจากตัวเลขนี้เราจะเห็นว่า เอ่อ สินค้าที่เป็นแบบ non platform คือออนไลน์เนี่ยมันจะมีความที่จะกระโดดก้าวกระโดดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่เขาไม่เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะไปไม่ได้ แต่ผมคิดว่าเกษตรกรเราเนี่ยปรับตัวเรื่องพวกนี้ไปไกลพอสมควรแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะมาจัดระบบแล้วก็ดูเพิ่มเติมว่า ยังมีส่วนไหนที่ยังไม่ครบไม่สมบูรณ์ก็เติมเต็ม ครับจะเห็นว่า โควิดเนี่ยเราต้องปิดหลายพื้นที่ไปที่เป็นลักษณะแพลตฟอร์ม คือที่อยู่บน shelf บนตลาดหรืออะไรต่างๆ แต่สินค้าออนไลน์ก็ยังเดินไปได้ เพราะนั้นก็อยากฝากเกษตรกรครับว่าคือ ฝากให้เรียนรู้และทำความเข้าใจ ช่องทางการเรียนรู้ก็มีเยอะนะครับ ในช่องต่างๆครับ